มีข้าวเหลือบ้างไหมอ่ะ <laughs> ชิเนล
สวัสดีครับคุณขนมปัง
สวัสดีดีแลนได้ดูไม่ได้ไม่มาดูจีเนลประกวดเหรอ
เออเพิ่งตื่นนะคะ
เออ
เอ้ยเอ้ยพี่ตัด พี่ตัดร่วง จีเนลครับ
คือแบบคุณไม่ให้ความสำคัญน้องสาวปังเลย
เออ
ทั้งที่ก็รู้ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของน้องน้องประกวดครั้งแรกน่ะ น้องไม่มีกำลังใจเลย มองลงมาข้างล่างเวทีก็ไม่เห็นคุณดีแลนอยู่เนี่ย
ผิดไปแล้วครับ
15 วันค่ะ
5 วันอะไรหรอ
นี่ถือว่าตอนแรกจีเนลจะไม่คุยกับคุณ1 เดือน
ฮะ
แต่ว่าเห็นว่าคุณมาทันพาจีเนลไปลอยกระทงลอยโคม จีเนลจะลดให้เหลือ15 วัน
ไม่คุยด้วย15 วันเหรอ
จะไม่คุย15 วันหรือคุณอยากจะโดน ทำโทษ7 วัน
เราทำโทษ7 วันดีกว่าครับ จะไม่คุยกันเลยเหรอ
ก็ให้คุณเลือกไงว่าคุณจะโดนทำโทษ7 วันหรือว่าจะไม่คุย15 วัน
เราทำโทษ7 วันครับ
เอารถไปเก็บค่ะแล้วเราจะต้อง วิ่งไป
ได้เลยครับ ฮะ
คุณนั่นแหละต้องวิ่งไป
ไอ้
แล้วระหว่างทางตะโกนด้วยนะคะตะโกน
ว่า
ผมจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับ
เดี๋ยวฮะแป๊บนึงนะ
ดีแลนจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับ
อืมเวลาวอร์ม ได้เลยครับ พี่แป๊บนึง อันนี้ไป training ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคฮะอืม อืม พร้อมแล้วฮะ ไป โอ้ยรถอือหือเกือบ ผมจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับดีแลนจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับ ผมจะไม่ผิดนัดเดี๋ยวนะเรานัดกันตอนไหนนะคุณเจเนล
อ้าวเรานัดกันตอนไหนเหรอคะ
ใช่
คุณก็รู้ว่าจีเนลมีประกวด คุณก็ต้องนัดตัวเองหรือเปล่าคะ
อ๋อ ผมจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับ
จะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ
ดีแลน จะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ
ตะโกนดังกว่านี้ค่ะ
ผมจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ ดีแลนจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ ดีแลนจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับ
เอาเงียบทำไมคะ
เออดีแลนจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ
วันที่ค่ะน้องอยู
ผมจะไม่ผิดนัดจีเนลอีก่แล้วครับ ดิแลนจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ ผมจะไม่ผิดนัดคุณจีเนลอีกแล้วครับ ดิแลนจะไม่ผิดนัดจีเนลอ้าวมันหายไปแล้วเหรอ เอาลอยกระทงหมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าตอนนั้นคุณมาไม่ทัน มาพาจีเนลลอยกระทงไม่ทันรู้ไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่อยากรู้เลยครับดิแลนจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ
เอาเงียบ
ผมจะไม่ ผมจะไม่ผิดนัดคุณจีเนลอีกแล้วครับ
<coughs>
ดิแลนจะไม่ผิดนัด คุณจีเนลอีกแล้วครับ ผมจะไม่ ผิดนัดเออคุณจีเนลอีกแล้วครับ ผมจะไม่ ผิดนัด คุณจีเนลอีกแล้วครับ ดิแลนจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ ดิแลนจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ ผมจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ
ดังกว่านี้ค่ะ
ผมจะไม่ผิดนัดคุณจีเนลอีกแล้วครับ ดิแลนจะไม่ผิดนัด
ดังกว่านี้ค่ะ ดังกว่านี้ค่ะ
เออดิแลนจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ หัวเฮียเดี๋ยวนะเรานะ ผมจะไม่ผิดนัดคุณจีเนลอีกแล้วครับ ดิแลนจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ
ปล่อยค่ะ ตาเอ๋
โอ้ยทำไมโอ้ต้นไม้อะไรเนี่ย เอาเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ